สวัสดีครับสอนสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับรถ ISUZU นะครับ เป็นล้อแท้ Lenso นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ D1 Racing หน้าเงานะครับ ขอโทษทีนะครับตอนนี้ผมลืมเอาไมค์มานะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ กราบขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวรถนะครับถึงไมค์จะไม่มีนะครับแต่ก็จะรีวิวเต็มที่นะครับมาครับเดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้ใส่เป็น LENSO D1 Racing นะครับตัวใหม่นะครับรัดกับยาง LENSO D1 SP นะครับสเปค 265/60 R18 นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดล้อนะครับของแถมเราจัดให้ครบเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับเลือกเป็นน็อต Lenso แท้นะครับน็อตสี rainbow ไทเทเนียมนะครับตัวนี้ 24 ตัวนะครับ 1 กล่องพอดีนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดล้อกันบ้างนะครับ ตัวก้านนะครับสวยมากๆนะครับ D1 Racing นะครับนี่นะครับสัญลักษณ์ D1 Racing นะครับ ในของผลิตภัณฑ์ Lenso นะครับทางร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรับประกันโครงสร้างไปเลยนะครับผม10 ปีเต็มนะครับแล้วก็รับประกันสีอีก 2 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นฝาครอบสี Blue Sky นะครับแล้วก็จุกลมเป็นสีเลดนะครับ แหวนกันสั่นเราแถมให้ครบ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ยาง LENSO D1 SP นะครับเรามีรับประกันยางให้ด้วยนะครับรับประกันอุบัติเหตุทุกอย่างนะครับบาดบวมแตกตำนะครับ180 วันนะครับหรือว่า 6 เดือนนะครับ รับประกันยาวๆเลยนะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างนะครับบวมหน้ายางนะครับ50,000 กิโลเมตรหรือ 2 ปีนะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูล้อกันต่อนะครับตัวด้านหลังนะครับลืมบอกสเปคเลยนะครับสเปคล้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้า 9.5 หลัง 10.5 นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับที่เห็นอยู่นะครับ off นะครับก็จะเป็น 25 30 นะครับด้านหลัง off 30 นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างด้วยนะครับไม่ล้นนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับใส่ตัว Highlander นะครับ พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ นะครับแล้วมาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไมค์ไม่มีนะครับก็พยายามเอา ปากพูดใกล้ๆโทรศัพท์นะครับ มาครับ ใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ Lenso นะครับก็แนะนำเลยนะครับ Lenso นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็มีอีกแบรนด์นึงนะครับเป็นแบรนด์ Cosmic นะครับตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบล้อแบบสีสันสดใสโดดเด่นและก็แปลกแหวกแนวนะครับก็แนะนำไปทางแบรนด์ Cosmic นะครับแต่สำหรับใครที่ชอบ แนวล้อซิ่งตามกระแสนะครับแล้วก็เป็นงานไทยมีคุณภาพรับประกันครบนะครับก็แนะนำเป็นแบรนด์ Lenso นะครับฝากด้วยนะครับผมลูกค้านะครับที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ร้านสอสมบูรณ์นะครับเรามี2สาขานะครับมีสาขาโคราชและก็สมุทรปราการนะครับ เบอร์โทรสาขาโคราชนะครับ0614798290ครับแล้วก็เบอร์โทรสาขาสมุทรปราการนะครับ0964036976ครับแล้วก็0818688872ครับโอเคครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ